ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ หลังจากที่พี่น้องชาวนาหลายคนนะครับรอข่าวการเคาะไร่ละ 1,000 บาทนะครับให้กับเกษตรกรเนาะ เมื่อวานนี้นะครับสตางค์ไปตามข่าวที่ประชุมนบข.ปรากฏว่าเลื่อนนะครับ เลื่อนการประชุมเกี่ยวกับการเคาะเงินไร่ละ 1,000 บาทออกไปเป็นเดือนหน้า นอกจากนี้เนี่ยยังมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรต่างๆ ก็จะเคาะในเดือนหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าแล้วสรุปแล้วการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทจะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนไหม สตางค์ขอบอกตรงๆว่ายังนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้อิงจากข้อมูลในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับ ยังไม่มีการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทแต่อย่างใด แต่ถ้าหากว่าหลังจากวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร สตางค์จะรีบอัปเดตข่าวให้กับคุณผู้ชมทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ